ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็น blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย KUZEY นะครับเป็น KUZEY โมเดล 1911 size compact นะครับลำกล้องอยู่ที่ 4 นิ้วนะฮะสำหรับตัวนี้วัสดุของเขาก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่กิโลกว่า grip ตัวนี้จะเป็นไม้แท้นะครับลายข้าวหลามตัดนะจับถือก็กระชับมือนะครับลาย checker สวยมากนะฮะแล้วก็ตัวปืนนะครับตัวนี้จะเป็นสีเงินเงาโครเมียมเงินเงาโครเมียมก็จะมีส่วนบูทต่างๆนะครับไกต่างๆที่เป็นสีเดียวกันนะทำให้ดูเรียบหรูนะครับ marking ก็จะเป็น Colt Mark 4 Series 70นะครับเป็น marking ร่องลึกนะฮะสวยมากมีลายเป็นรูปตัวม้านะครับด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นลาย serration นะครับสำหรับขึ้นลำ magazine ของเขานะครับกดปุ๊บพุ่งปั๊บนะฮะกดปุ๊บพุ่งปั๊บเป็น magazine สีเงินเงาโครเมียมเช่นกันนะครับบรรจุได้9บวก1นัดในรังเพลิงนะครับมีส้นแม็กมาให้นะ เป็นแบบแถวเดียวนะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็น marking Colt Automatic Caliber นะครับมีขอหลังปลอกแบบนี้มาให้นะฮะแล้วก็มีลายตัวนี้นะครับผมเป็น serial number ของตัวปืนนะทั้งตัวสไลด์แล้วก็ตัวลำกล้องปืนนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับมีบอกนะเป็น marking 1911 US Army นะครับแล้วก็เป็นร่องลึกลงไปตรงนี้นะครับเป็นขนาดกระสุน 9 ม PAK นะครับใช้กับกระสุน 9 ม PAK ซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะแบบนี้นะครับลูกกระสุน 9 ม PAK อันนี้เป็นปลอกเงินนะฮะ เพราะหน้าลำกล้องของเขาตันนะครับมีเหล็กกั้นสำหรับปรับแรงดันนั่นเอง แล้วก็อันนี้ปลอกทองนะครับผมใช้ได้ทั้งคู่นะครับปลอกเงินและปลอกทองเลยนะฮะแล้วก็กระสุนจะไม่มีหัวกระสุนนะครับมีแต่เสียงเปล่าเสียงก็จะดังสมจริงนะครับเหมือนปืนจริงเลยเวลายิงเสร็จก็จะสามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมค้างสไลด์โชว์ในส่วนของช่องคัดปลอกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเข็มแทงชนวนด้านหน้าจะเป็นรังเพลิงนะฮะปลดสไลด์ลงก็แบบนี้นะครับ เวลาจะเข้า safe นะครับนกสับต้องล้มออกล้มมาด้านหลังแบบนี้นะครับถึงจะสามารถเข้า safe ได้เข้า safety ของเขาก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับถนัดซ้ายก็จะเข้าจากฝั่งขวาได้ถนัดขวาก็จะเข้าจากฝั่งซ้ายได้เช่นกันนะครับเมื่อเราเข้า safe กดไกกดหลังอ่อนปืนไม่ทำงานนะฮะ safety ลงนะครับกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงานต้องกดหลังอ่อนพร้อมกับเหนี่ยวไกนะครับหรือว่าจับในท่ายิงแบบนี้นั่นเองนะครับเวลายิงเสร็จก็จะมีพวกคราบเขม่านะครับดินปืนดินของดินพุนะครับตัวนี้จะเป็นดินพุนะเขม่ามันจะค่อนข้างเยอะกว่าดินปืนทั่วไปนะครับผมเราก็จะล้างออกด้วยตัวนี้นะครับน้ำยาทีบอส007ไม่มีกลิ่นนะครับป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าดินปืนนะครับก็คือสามารถใช้กับปืนจริงได้เช่นกันนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้ไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์ก็คือสามารถฉีดได้ทั้งหมดเลยแถมผ้าทำความสะอาดไปให้นะครับแล้วก็ใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดแบบนี้นะครับใช้ร่วมกันขัดถูในช่องรางต่างๆนะครับในช่วงของรังเพลิงนะครับอันนี้ขัดได้นะฮะอุปกรณ์ที่จะแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์ไม่เยอะนะสำหรับแบงกัน ก็เพื่อนๆที่ชอบรุ่นนี้นะครับตอนนี้ก็ยังมีของอยู่สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับผม ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ